สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันเสาร์นะคะ พี่น้องเอ้ย ข้าวครัวหัวแล้ว หัวตะแล้วพี่น้องมาเด้อ มาเด้อบัดนี้ กินข้าวปุ้นพี่น้อง แต่มื้อเช้าเฮ็ดตั้งแต่เที่ยงพี่น้องเอ้ย จนฮอดบ่ายจักโมง 3 ชั่วโมง หัวตะแล้ว ผักเยอะๆ นะคะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ผักเยอะๆ พี่น้อง มาปอก ถ้าฮากหยังเป็นฮากหยังพี่น้อง แซ่บๆ แบบบ้านๆ นะคะ ขนมจีนจับใหญ่ๆ นะคะ น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาใสๆ เด้อพี่น้องเด้อ น้ำยาปลานิลพี่น้อง น้ำยาปลานิลกับปลาทูเค็ม ปลานิลกับปลาทูเค็มพี่น้อง พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ด้านหนังกบหนังเขียด ปลานิล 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 ตำพริกแกงข้าวปุ้นใส่หลายๆ พริกตำเพิ่งเสร็จนะครับ ตำพริกแกงเพิ่งแล้วพี่น้อง พี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลาว ปลูกเองนะคะ ผักอีตู่ผักลาว ผักอีตู่ลาว พุ้นล่ะ พุ้นล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ผู้เดียว แซ่บอยู่ผู้เดียว เมื่อย บ่ได้เห็นหน้า อันนี้มันหยัง ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ปุกปลาแดก ปุกปลาแดก ดูปลาแดกก่อนนะคะ อยากโชว์นะคะ ปุกปลาแดก พี่น้อง พุ้นล่ะ บ้านนี้ขาดปลาแดกบ่ได้ ขาดปลาแดกน้ำปลาบ่ได้พี่น้อง สิอวดอ้างปลาแดกกัน พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ปลาแดกพี่น้อง แซ่บๆ ปลาแดกแซ่บๆ พุ้นล่ะพี่น้อง แซ่บๆ ตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้อง ขั่วข้าวคั่วถิ่มใส่พี่น้อง ปลาแดกบ้านนา ปลาแดกมาแต่สิงห์บุรี ปลาแดกมาแต่สตึก ปลาแดกมาแต่อุดรขอนแก่น ปลาแดกมาแต่บุรีรัมย์ เอ้ย สารคามบวกเต็มไปหมด แอนแอนแอน อันนี้ตำพริกแกงนะคะ เพิ่งตำพริกแกงนะพี่น้อง ตำพริกแกงกระปุกกระเป๊กพี่น้อง ตำไปใส่ เวลาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น ถุงละหม้อ ถุงละหม้อนะคะ ตำจนปวดแขนจนเมื่อยจนสิเป็นลม คุณพี่น้อง กระชายเยอะๆ ตำแบบกระปุกกระเป๊ก ใบมะกรูด กระชาย หัวหอมแดงนะคะ คักบ่ 2 นาที แอนแอนแอน บรรยากาศข้างนอกน่าทานไหมคะ กินข้าวแล้วๆ สิไปเก็บเห็ด สิไปเดินเล่นหน้าบ้านนะคะ ไปเก็บเห็ดหน้าบ้าน ฝนก็ตกๆ นะคะ พู้นล่ะพี่น้อง ไอ้ผักกระเฉดงามงาม มาแต่ร้านห้ำพี่น้อง ไปมอดมานะคะ มาแต่มอด มาแต่มอด ข้าวปุ้นจับบักใหญ่คักพี่น้อง บ่ส่างพี่น้อง มาดามบ่ส่าง ติ๋วใหญ่ๆ ใส่ปกปลาร้าเยอะๆ นะคะ เผ็ดๆ โอเค 3 นาทีแล้วก็พอแล้ว ขอทานก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย หิวแล้วนะคะ 4 นาทีก็พอแล้ว